จะเกิดอะไรขึ้นถ้าริกผู้ genius ที่สุดในจักรวาลตัดสินใจแปลงร่างตัวเองให้กลายเป็นแตงกวาดองเพื่อเป็นข้ออ้างในการไม่ต้องไปหาหมอแต่กลับเกิดเรื่องไม่คาดฝันจนต้องติดแหง็กในร่างนี้ไปตลอดริกจะเอาตัวรอดจากฝันร้ายนี้ได้ยังไงไปพบกับ อี พี ที่ทุกคนอยากดูมากที่สุดในซีซั่นนี้กันกับ Rick and Morty season สาม อี พี ที่สามครับ และก็เหมือนเคยนะครับ ถ้าชอบคลิปของเรา Tooney Tunes ก็ฝากกดไลค์พวกเราด้วยนะ และสำหรับใครที่อยาก donate ก็ทำได้ตามช่องทางด้านล่างเลยนะครับ เอาล่ะถ้าพร้อมแล้วไปลุยกันเลยครับ เรื่องราวเริ่มต้นในห้องน้ำ มอร์ตี้ที่กำลังหวีผม แต่งตัวเตรียมตัวออกไปข้างนอก ได้ยินเสียงตาริกตะโกนเรียกมาจากโรงรถ ก็เลยรีบเดินไปหา เผื่อว่าจะเกิดเรื่องอะไรขึ้น แต่หายังไงก็หาไม่เจอว่าริกอยู่ที่ไหน เอ๊ะหรือว่าริกล่องหนอยู่แล้วจะย่องมาตดใส่หรือเปล่าเนี่ย อืมไม่น่าใช่นะ แต่ก่อนจะฟุ้งซ่านไปมากกว่านี้ ริกก็เฉลยว่าเจ้าแตงกวาดองที่คว่ำอยู่บนโต๊ะน่ะคือตัวเขาเอง บูม ตาคือแตงกวาดองเว้ย งงอะไรมอร์ตี้ ตาคือแตงกวาดองไง แตงกวาดองริกไงล่ะโว้ย มอร์ตี้จ้องแตงกวาดองริกอยู่นาน และคงจะคิดในใจเหมือนคนดูว่าริกเป็นเชี่ยอะไรอีกวะเนี่ย มอร์ตี้พยายามหาคำตอบว่าริกทำเพื่ออะไร แตงกวาดองริกเป็นอมตะเหรอ บินได้หรือเปล่า ขยับตัวเองได้ไหมสรุปว่าทำอะไรไม่ได้เลยครับ ว่าแต่ว่าคนคนหนึ่งมันจะอยากแปลงร่างเป็นแตงกวาดองทำไมวะเนี่ย เบธกับซัมเมอร์เดินเข้ามาตามริกกับมอร์ตี้ เพราะวันนี้พวกเราจะต้องไปหาหมอจิตเวชเพื่อปรึกษาเรื่องครอบครัวกัน แต่ริกบอกว่าในสภาพแบบนี้นะ ตาคงไปด้วยไม่ได้หรอก เขาไม่น่าทดสอบตัวเองเลย คงอีกหลายชั่วโมงอะกว่าจะกลับมาเป็นร่างคนได้ โอ้ยไม่น่าเลย ตาอดไปเลยเนี่ย โถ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  ซึ่งดูยังไงยังไง มันก็โกหกกันหน้าด้านๆ และโคตรจะไม่เนียนเลยใช่ไหมครับและระหว่างนั้นเอง มอร์ตี้ดันเหลือบไปเห็นเข็มฉีดยาหลอดหนึ่งห้อยอยู่เหนือหัวของริก พร้อมกับกรรไกรที่อยู่ติดกับเครื่องจับเวลา แถมเวลาที่เดินก็คือ สิบ นาที ซึ่งเป็นเวลาเดียวกับที่พวกเราจะออกไปจากบ้านพอดีอีกด้วย คำตอบก็ง่ายมาก เพราะริกจะแกล้งแปลงร่างเป็นแตงกวาดอง เพื่อจะได้ไม่ต้องไปหาหมอ พอทั้งสามออกไป เข็มนั่นจะร่วงลงมาปักพอดี ริกก็จะเป็นอิสระ ซึ่งซัมเมอร์กับมอร์ตี้ก็รู้อยู่แก่ใจนั่นแหละครับ ว่าริกตั้งใจให้เป็นแบบนี้ มีแต่เบธที่ยังหลอกตัวเองอยู่ว่าริกไม่ได้โกหกแล้วเบธก็เดินมาหยิบเข็มนั่นแล้วขับรถออกไปเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น ปล่อยให้ริกเป็นแตงกวาดองอยู่แบบนั้น ชิบหายแล้วไอเด็กเวร บื้อมาตั้งสามซีซั่นดันมาฉลาดเอาตอนนี้เนี่ยนะ ริกที่ต้องติดแหงกอยู่ในร่างแตงกวาดองง่อยๆ ก็ไม่รู้จะทำอะไร เขาเลยผิวปากบ้าง เตาะลิ้นบ้าง ทำเสียงบ้าๆบอๆบ้าง แต่ทว่าเสียงที่คิดว่าไม่น่าจะมีอะไร กลับเรียกอิซซี่ เจ้าแมวเปอร์เซียเดินขึ้นมาหาเขาซะอย่างนั้น โดยธรรมชาติของแมวมันจะกลัวแตงกวาดอง เพราะคิดว่าเป็นงู มันเลยตะปบแตงกวาดองริกจนร่วงไปข้างล่าง ด้วยความที่ไม่มีแขนไม่มีขา แตงกวาดองริกเลยควบคุมตัวเองไม่ได้ จนกลิ้งออกมาหน้าบ้าน ตากแดดร้อนๆจนผิวเริ่มซีด นี่กูจะต้องตายแบบนี้จริงๆเหรือเนี่ยแต่เพราะทำบุญมาเยอะหรือไงก็ไม่รู้นะครับ แดดที่จ้ากลับเปลี่ยนเป็นเมฆหนา ฝนเริ่มตกลงมาเพิ่มความสดชื่นให้กับแตงกวาดองริก แต่ตกแรงไปหน่อย กระแสน้ำเลยพลัดเขาตกลงไปในท่อจนได้ ใต้ท่อนั่นริกต้องหาทำอะไรสักอย่างเพื่อเอาชีวิตรอด เขากัดปากตัวเองให้เลือดออก ซึ่งมันก็คือน้ำแตงกวาดองนั่นแหละ กลิ่นนั่นเรียกแมลงสาบตัวหนึ่งเดินมาหา ก่อนริกจะงับหัวมัน และจับหักคอด้วยปาก เขาใช้ลิ้นเปิดสมองของแมลงสาบตัวนั้นออกมา และลองสัมผัสไปที่สมองบางส่วนของมัน ปรากฏว่าแขนขามันขยับได้แฮะ ริกเลยใช้สมองแมลงสาบควบคุมแขนขาของมันพยุงตัวเขาขึ้นมาอยู่บนตัวมันอีกที แล้วก็ค่อยๆกระดึบไปทีละนิดทีละนิดดูเหมือนว่าริกจะหาทางเอาตัวรอดได้บ้างแล้วตัดกลับมาที่แผนกจิตเวช ดร.วอง หมอชำนาญการเดินมาต้อนรับครอบครัวสมิธด้วยตัวเอง แต่ไหนว่าคุณตาของเด็กๆที่เป็นพ่อของคุณน่ะจะมาด้วยไม่ใช่เหรอ เบสบอกว่าเขาอ่ะวุ่นกับสิ่งประดิษฐ์ของเขาอยู่ พอดีว่าเขาเป็นนักวิทยาศาสตร์น่ะ แต่มอร์ตี้ก็ขัดขึ้นมาว่า พอดีตาเขาแปลงร่างเป็นแตงกวาดองนะฮะ หมอเลยเข้าใจว่าปัญหาของครอบครัวนี้คือการที่ตาของเขาชอบแปลงร่างเป็นแตงกวาดองทำให้ครอบครัวอยู่ไม่เป็นสุข ประเด็นที่พูดคุยทั้งหมดจึงเป็นเรื่องของการที่ริกแปลงร่างเป็นแตงกวาดองซะอย่างนั้น เอ้า นี่มันอะไรวะเนี่ยให้ตายเถอะมาที่ทางด้านริกในร่างแตงกวาดองตอนนี้เขาสร้างชุดชั่วคราวโดยการผูกขาแมลงสาบด้วยเชือกติดกับตัวเพื่อพยุงให้เดินได้แทนแขนขาและกำลังใช้ขาแมลงสาบฝนกับฝาท่อให้มวลเหล็กบางลงเพื่อรอหนูท่อวิ่งให้เข้ามาติดกับมันติดอยู่ตรงนั้นไปไหนไม่ได้ริกเลยจัดการตัดเชือกเพื่อให้กับดักที่เขาประดิษฐ์เริ่มทำงานทันทีที่ตัดเชือกเศษขวดแก้วก็ร่วงลงมาฟันหัวหนูตัวนั้นสักขาดริกหยิบหัวหนูนั่นมาวางบนแท่นเครื่องมือที่เขาประดิษฐ์เองกลไกต่างๆเริ่มทำงานส่งตัวเขาขึ้นไปบนแท่นประกอบชุดเครื่องมือค่อยๆปลดชุดแมลงสาบชั่วคราวออกทีละชิ้นและแทนที่ด้วยชิ้นส่วนหนูที่แข็งแกร่งทนทานและพริ้วกว่าพร้อมเสริมความแข็งแรงพิเศษด้วยน็อตและตะปูเหลือใช้แถวนั้นก่อนจะใช้สมองหนูที่มี ไอ คิว สูงกว่าแมลงสาบเป็นชุดควบคุมรุ่นใหม่แปะติดไว้ที่หลังและใช้เส้นเลือดเจาะสมองของหนูมาเชื่อมต่อกับขมับของเขาเพื่อให้ควบคุมทุกอย่างผ่านสมองของตัวเองโดยตรงตอนนี้ริกในชุดใหม่ที่ชื่อว่า Exosuit พร้อมลุยโคตรๆซึ่งตอนนั้นเองเหล่าหนูที่โกรธแค้นและเกรี้ยวกราดสุดๆรวมพลังกันทำลายท่อแล้ววิ่งจะมารุมฆ่าริกแต่เหมือนจะเล่นผิดคนนะแตงกวาดองริกในชุดรบเต็มอัตราศึกรอประจันหน้ากับพวกมันอยู่ก่อนแล้วแล้วฉากสุดมันก็เริ่มต้นขึ้นริกวิ่งเข้าใส่ฝูงหนูอย่างไม่เกรงกลัวแล้วเตะต่อยด้วย skill การต่อสู้ที่มีอย่างบ้าคลั่งพร้อมกับอาวุธครบมือที่พอจะหาได้ในท่ออย่างเศษเหล็กและสกรูที่ถูกเปลี่ยนให้เป็นสว่านและอาวุธสุดอันตรายเหล่าหนูค่อยๆล้มตายไปทีละตัวสองตัวไม่มีหนูหน้าไหนที่กำราบแตงกวาดองริกลงได้เลยเขาแข็งแกร่งมากๆถ้าในท่อคือป่าอันกว้างใหญ่แตงกวาดองริกก็คือเจ้าป่าที่ไม่มีใครโค่นลงได้แตงกวาดองริกจัดการหนูจ่าฝูงที่โหดที่สุดและตัวใหญ่กว่าเขาสองเท่าลงอย่างง่ายดายก่อนเราจะได้เห็นว่าซากศพหนูนับร้อยกองพะเนินเป็นภูเขาจากในมือของแตงกวาดองริกผู้นี้ให้ตายสิ กูแม่งโคตรรักตัวเองเลยว่ะริกบอกพร้อมสลัดอาวุธทิ้งแล้วทุ่มพลังทั้งหมดไปที่ jetpack เพื่อทะยานขึ้นสู่โลกเบื้องบนไอพ่นและหน้ากากหนูทำงานได้อย่างยอดเยี่ยมส่งให้แตงกวาดองริกข้ามพ้นอุโมงค์ชักโครกจากโลกใต้ดินที่น่าอนาถขึ้นมาสู่เบื้องบนได้สำเร็จแตงกวาดองริกกลับมาแล้วเว้ยริกเดินออกจากประตูห้องน้ำแล้วแอบย่องไปเปิดประตูแล้วประตูเล่าเพื่อดูลาดเลาว่าที่นี่มันคือที่ไหนก่อนจะใช้กระถางต้นไม้เป็นบันไดแล้วดีดตัวเองไปบนฝาถังขยะลอยไปกดปุ่มลิฟต์อย่างกับซูเปอร์ฮีโร่แต่ทว่าลิฟต์ที่เปิดออกกลับเห็นเป็นชายใส่ชุดสูทสามคนที่ดูยังไงก็คือการ์ดของพวกระดับสูงพวกเขาจ่อยิงแตงกวาดองริกในข้อหาบุกรุกจนวิ่งหนีหัวซุกหัวซุนนี่มันห้องน้ำห่าอะไรวะเนี่ยก่อนเราจะได้เห็นว่าเหล่าทหารผู้คุมกำลังยกทัพเข้ามาในตึกเพื่อตามหาตัวเขาแล้วที่นี่มันคือฐานทัพลับของหน่วยงานหัวรุนแรงของรัสเซียและทั้งตึกถูกควบคุมด้วยคำสั่งจากชายคนนี้เหล่าลูกน้องรายงานถึงสถานการณ์ที่เกิดขึ้นว่าเราพบแตงกวาดองที่สวมชุดหนูเดินได้เพ่นพ่านไปทั่วตึกและกำลังใช้อุปกรณ์สำนักงานที่มีประดิษฐ์อาวุธเพื่อทำลายล้างพวกเราแถมยามติดอาวุธทั้งหมดสามสิบสี่นายยังกำจัดมันไม่ได้และยังถูกฆ่าไปแล้วอีกสองคนด้วยระหว่างที่หารือกันอยู่นั่นเองแตงกวาดองริกก็ต่อสายตรงเข้ามาหาศูนย์บัญชาการเพื่อขอเจรจาให้ปล่อยตัวเขาออกไปจากตึกนี้แต่ตัวหัวหน้าบอกว่าไม่มีทางการลักลอบเข้ามาในนี้เหมือนกับการเข้าถ้ำเสือและผิดกฎหมายนานาชาติด้วยริกที่อุตส่าห์ขอให้เปิดประตูให้ดีๆแต่กลับเจอคำพูดแบบนี้กลับมาก็เลยจะขอเตือนเป็นครั้งสุดท้ายถ้าไม่เปิดประตูพวกแกจะต้องตายอยู่ที่นี่ทำให้กาดคนหนึ่งนึกถึงตำนานโซเลนยาขึ้นมาได้มันเป็นตำนานเก่าแก่เรื่องแตงกวาดองที่จะคลานออกมาจากถ้วยซุปเพื่อขโมยความฝันของเด็กกากๆหรือว่าฝันร้ายนั้นจะกลับมาหลอกหลอนพวกเขาอีกครั้งกันนะเสียงคำสั่งประกาศลั่นให้เหล่าทหารติดอาวุธบุกเข้าไปกระหน่ำยิงแตงกวาดองริกตามสัญญาณโทรศัพท์ที่จับได้แต่ทันทีที่เปิดประตูกับดักก็ทำงานฆ่ากาดไป สามสี่ คนส่วนกาดที่เหลือจัดการยิงแบบปูพรมกวาดไปทั่วห้องจนแตงกวาดองเละไม่มีชิ้นดีแต่ทว่าแตงกวาดองนั่นคือของปลอมและสัญญาณที่จับได้ไม่ใช่สายตรงของแตงกวาดองริกตัวเขาอยู่อีกที่หนึ่งพร้อมกับอาวุธใหม่ล่าสุดที่สร้างเสร็จพอดีแตงกวาดองริกกดปุ่มส่งสัญญาณไปที่แล็ปท็อปเครื่องนั้นจนระเบิดตูมตามก่อนเขาจะพกปืนเลเซอร์จิ๋วที่ใช้ถ่านก้อน เอ เอ เป็นเชื้อเพลิงยิงทะลุหัวกาดทีเดียวสามคนเก็บ triple kill ไปได้ในที่สุดก่อนจะตัดขาพวกที่เหลือให้นอนร้องโอดโอยอยู่กับพื้นและกำลังกระชับพื้นที่เข้ามาหาหัวหน้ามันที่ห้องบัญชาการขึ้นทุกทีเรื่องนี้พิสูจน์แล้วว่าไม่ว่าจะอยู่ในร่างไหนแต่ริกก็คือริกเขายังคงอันตรายและฉลาดที่สุดในจักรวาลไม่มีทางเลือกแล้วเราต้องใช้อาวุธลับที่เรามีจัดการโซเลนยาให้ได้หัวหน้าแก๊งเดินไปเปิดประตูบานหนึ่งที่มีความคุ้มกันแน่นหนามากภายในพบเป็นชายผมยาวท่าทางบึกบึนถูกล่ามโซ่กับเก้าอี้พิเศษไว้อยู่เจ้าหมอนี่มีชื่อว่าจากัวมันเป็นมือสังหารลับที่ทางการรัสเซียจับมาใช้ทำภารกิจที่อันตรายที่สุดและคราวนี้ก็ถึงตามันแล้วที่จะต้องปราบแตงกวาดองริกเพื่อแลกกับอิสรภาพของครอบครัวมันไอ้แตงกวาดองนั่นอยู่ไหนจากัวถามเออเออเออ จากัวถาม ภาพตัดกลับมาที่แผนกจิตเวชดรหว่องยังคงพูดแต่เรื่องแตงกวาดองจนเบสเริ่มโมโห นี่ตกลงที่เธอจ่ายมา สองร้อย ดอลลาร์ต่อชั่วโมงเนี่ย เพื่อจะมาคุยเรื่องแตงกวาดองเนี่ยนะ เธอควรจะได้ปรึกษาเรื่องปัญหาการหย่าร้างสิ ตอนนี้ซัมเมอร์ติดดมทินเนอร์ ส่วนมอร์ตี้ก็ฉี่ราดโต๊ะที่โรงเรียน ไม่เห็นมันจะเกี่ยวกับแตงกวาดองตรงไหนเลย ดรหว่องเลยจี้ถามทีละคนว่าตกลงทุกคนคิดว่าในหลอดฉีดยานั่นมีอะไรกันแน่ เพราะมันอาจเชื่อมไปถึงปัญหาเฉพาะตัวที่ครอบครัวนี้เป็นอยู่ก็ได้ ซึ่งมอร์ตี้กับซัมเมอร์เห็นตรงกันว่าหลอดนั่นเป็นเซรุ่มต้านแตงกวาดอง แต่เบสไม่ยอมรับเพราะพ่อไม่น่าจะโกหกเธอหรอกมั้ง และถ้ามันสำคัญจริง เขาก็คงประดิษฐ์มันขึ้นมาใหม่ได้ตลอดเวลาอยู่แล้ว เขาไม่จำเป็นต้องพึ่งใครหรอก ขณะที่แตงกวาดองริกกำลังดวลเดี่ยวกับจากัวนักฆ่าสุดโหดจากรัสเซียแบบสุดมัน ทั้งคู่มี skill การต่อสู้ที่ไม่ธรรมดา ออฟฟิศพังยับไปด้วยรอยกระสุน และหลอมละลายจากปืนเลเซอร์ ไม่มีใครยอมใคร ทั้งจากัวและริกหยั่งเชิงใส่กัน และมีไหวพริบยอดเยี่ยมทั้งคู่ แต่ทว่าเป็นจากัวที่ฉวยโอกาสได้ก่อน แตงกวาดองริกถูกยิงที่สีข้างจนบาดเจ็บ ก่อนจะสาดเลเซอร์คืนกลับไปโดนไหล่ของจากัวเช่นกัน แผลมันลึกเกินกว่าจะต่อสู้ต่อได้ทันทีทำให้สองนักสู้ต้องพักทำแผลให้ตัวเองก่อน เปิดช่องว่างให้ทั้งคู่ได้เจรจากัน จากัวบอกว่าเขาไม่ได้มีปัญหาส่วนตัวกับแตงกวาดองริกเลย เขาแค่ต้องทำเพื่อให้ได้เจอหน้าลูกสาวเป็นครั้งสุดท้าย ส่วนริกก็จะขอถ่วงเวลาเพื่อให้ได้เจอหมอช้าลง ก็เลยตั้งใจแปลงร่างเป็นแตงกวาดอง และตอนนี้เขาแค่อยากออกไปจากที่นี่ก็เท่านั้น ก่อนทั้งคู่จะเปิดฉากไล่ยิงกันอีกครั้ง จนกล้องทั่วออฟฟิศพังยับทุกตัว ที่ห้องบัญชาการต่างลุ้นใจจดใจจ่อว่าผลครั้งนี้จะออกมาหน้าไหน ก็เลยติดต่อไปหาจากัว แต่ปรากฏว่าจากัวถูกแตงกวาดองริกจัดการไปแล้วเรียบร้อย และคิวต่อไปก็เป็นพวกแกนั่นแหละ โดยที่ไม่แคร์แล้วว่าจะเปิดประตูหรือไม่เปิดประตู เพราะแกทำให้แตงกวาดองริกเจ็บ ฉะนั้นปลายทางคือพวกแกต้องตายเรียบเท่านั้น แม้ว่าตัวหัวหน้าจะพยายามเจรจากับริกเท่าไหร่เขาก็ไม่ฟัง ทำให้หัวหน้าต้องหนีหัวซุกหัวซุน หอบข้าวของออกมาดาดฟ้าเพื่อขับฮอหนี แต่ทว่าฮอนั่นกลับบินขึ้นไปและทิ้งเขาไว้เบื้องล่าง ก่อนจะถูกเซอร์ไพรส์ว่าจากัวยังไม่ตาย เขาร่วมมือกับแตงกวาดองริกปั่นหัวให้พวกนั้นเชื่อว่าเขาตายแล้ว ตัวหัวหน้าจะได้เรียกฮอมาเตรียมหลบหนีสบโอกาสให้พวกเขาขโมยยานพาหนะมาได้ ก่อนแตงกวาดองริกจะสูบบุหรี่ในท่า badass สุดๆ แล้วดีดก้นบุหรี่ลงไปข้างล่าง ใส่สายชนวนที่ติดตั้งกับระเบิดรุนแรงนับสิบลัง ก่อนทั้งตึกจะระเบิดพังพินาศไฟลุกท่วมไปทั่ว เป็นไงล่ะ เล่นผิดคนซะแล้ว จากัวบอกว่าฮอนี้จะถูกยิงตกในอีกเจ็ดนาที ให้ริกรีบขับไปหาครอบครัวให้เร็วที่สุด ก่อนริกจะแจ้งข่าวสุดเศร้าว่าลูกสาวของจากัวตายแล้ว เขาเลยจะกระโดดลงจากตรงนี้และไปตามทางของตัวเอง ก่อนจะไปจากัวบอกว่าขอให้โชคดีนะ เจ้าแตงกวาดอง อย่าลืมบอกรักลูกสาวแกด้วยในตอนที่มีโอกาส แล้วก็ทิ้งตัวลงไปสยายปีกลงมาอย่างกับทอมครูซ ภาพตัดกลับมาที่แผนกจิตเวช ตอนนี้ดรวองขอให้ทั้งสามระบายออกมาว่าพวกเขารู้สึกอะไรกันอยู่บ้าง เบสบอกว่าเขากลัวที่ลูกๆจะถูกไล่ออก ส่วนซัมเมอร์รู้สึกโกรธที่คนมองว่าเธอติดทินเนอร์เพราะครอบครัวแตกแยก และมอร์ตี้รู้สึกเศร้าที่ดันเผลอฉี่บนโต๊ะเรียน แต่ยังไม่ทันได้คุยกันต่อ แตงกวาดองริกก็เดินมาถึงที่นี่พอดี เขาค่อยๆตะกายขึ้นมานั่งบนโซฟาในสภาพที่สาหัสเอามากๆ ดรวองบอกว่าริกเป็นคนที่ครอบครัวนับถือมากๆนะ และทุกคนก็รักริกมากด้วย แต่ที่ดรวองไม่เข้าใจก็คือทำไมริกที่ทุกคนรักถึงต้องแปลงร่างเป็นแตงกวาดองด้วย มันเกี่ยวกับปัญหาครอบครัวหรือเปล่า แล้วทำไมต้องโกหกเบสด้วยว่าเข็มนั่นไม่ใช่เซรุ่มต้านแตงกวาดอง ริกเลยจำใจต้องยอมรับว่ามันเป็นเซรุ่มต้านแตงกวาดองจริงๆ และเขาก็โกหกเบสด้วย เพื่อจะได้ไม่ต้องมาที่นี่ แล้วริกก็ร่ายยืดยาวถึงความฉลาดของตัวเอง ทั้งที่เรื่องทั้งหมดตัวเองเป็นคนต้นเรื่องแท้ๆ ดรหว่องอธิบายว่าภัยที่อันตรายที่สุดที่กำลังเป็นปัญหาอยู่ตอนนี้ก็คือริกมีความฉลาดเกินไปทำให้แนวคิดต่างๆที่เข้าไม่ถึงเป็นเหมือนคำสาปให้ครอบครัวสมิธป่วยทางจิต เขาเป็นเจ้าแห่งจักรวาลก็จริง แต่อยู่ในจักรวาลที่หมุนรอบตัวเขาเอง และทุกอย่างกำลังจะพังลงจากอีโก้และความมั่นหน้าของริกเองนั่นแหละ ซึ่งที่แปลงร่างเป็นแตงกวาดองเพื่อหนีหมอเนี่ยก็เพราะริกมั่นใจว่าสิ่งที่เขาทำนั้นถูก เลยมองว่าหมอไร้สาระ ทั้งที่ตัวเองเป็นคนกดดันให้เบธต้องหย่ากับเจอรี่ จนลูกๆกลายเป็นเด็กมีปัญหานั่นเอง ระหว่างทางกลับบ้านริกขอโทษเบธที่โกหกเธอ แล้วก็ขอเข็มฉีดยาคืนด้วย ริกฉีดเซรุ่มเข้าไปจนร่างกายกลับมาเป็นคนปกติ และนัดแนะว่าจะไปดื่มคลายเครียดกัน โดยที่ไม่แคร์มอร์ตี้กับซัมเมอร์ที่กำลังถามว่าเราจะกลับไปบำบัดกันอีกไหม ทั้งที่ปัญหาจริงๆ ก็มาจากไอ้คู่นี้เนี่ยแหละ ไม่ใช่เพราะพวกเขาเลย แล้วตอนที่สามก็จบลงแบบนี้แหละครับ บอกเลยว่าค้างคาใจมากๆ เป็นยังไงกันบ้างครับกับ อี พี นี้มันถึงใจไหมครับ คือเราเข้าใจนะว่าริกมันมีสมองที่ซับซ้อนมากๆ ปกติถ้าคนเขาจะเบี้ยวนัด หรือว่าไม่กล้าปฏิเสธใคร เขาก็จะหนีบ้าง แกล้งตื่นสายหรือว่าโกหกว่ามีนัดแล้วใช่ปะแต่กับริกอ่ะเขาเชื่อว่าการเปลี่ยนร่างตัวเองเป็นแตงกวาดอง จะช่วยให้เขาไม่ต้องไปหาหมอจิตเวชได้ซะอย่างนั้น แล้วก็ตามที่เห็นนั่นแหละครับ เราคนปกติคงยากที่จะเข้าใจ เฮ้ยริกมันก็คือริกจริงๆอะนะและก็เหมือนเดิมนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ทุกคนสามารถ donate ให้พวกเราได้ตามช่องทางใต้คลิปเลย หรือแค่กดไลค์คลิปให้พวกเราก็ดีใจสุดๆแล้วนะครับ ขอบคุณทุกคนมาณที่นี้ด้วย แล้วเจอกันตอนต่อไปนะครับ